โอ้โห นักดนตรีขึ้นมากรี๊ดกร๊าดกันจะตกใจเลยนะนะครับ G หลุมดำ นะไม่รู้ดำตรงไหนนะครับนะ ประกอบไปด้วยนะครับ นายสามารถนะครับทองเฟื่องในมือกีตาร์นะครับมสี่ทับสามนะครับนายไตรภพศักดิ์โพนะครับมืออาฮองนะครับหกทับสาม นายจิรวัฒน์นะครับชาติคำดีนะครับมือกีตาร์คนหนึ่ง
ชาติดำครับ
ส่วนนักร้องนะครับชื่อว่านายจักรินเสงนา
ชาติคำเลย
คนนี้ อีกคนหนึ่งนะครับอันนี้มืออะไรไม่รู้นะไม่ได้เขียนกำกับไว้นะครับนะนายสุกฤตพันธ์สมบัตินะครับ
เอ๊ะ
นะครับหกทับสามนะครับ
กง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 
วันนี้มหกส่งเข้าประกวดเยอะมากนะครับนะ
เชี่ยว่าเห็นพี่บัง
นะครับข่าวดีสำหรับมหกที่ส่งเข้าประกวดนะครับใครเรียนวิชาศิลปะครูวราวุธนะครับให้คะแนนพิศวาสนะ นะครับเอออยู่ในตัวชี้วัดที่อาการแสดงดนตรีนะครับให้คะแนนพิเศษนะครับ <laughs> เอาพร้อมหรือยังครับ ให้ไหมพูดพร้อมอยากพูดไหมเดี๋ยวให้พิธีกรพูดเสร็จก่อนเดี๋ยวได้พูดนะเดี๋ยวได้พูด นะครับเอาพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เอาละ
สวัสดีครับผมวง G หลุมดำนะครับไม่มีอะไรมากแค่อยากจะมาร้องเพลงเฉยๆ มาร้องได้ก็ช่วยกันร้องหน่อยนะครับขอบคุณครับ
เอาฮาไปงาน ซอนบีดอะ
ฉันจะใช้เพื่อใคร แต่เรี่ยวแรง แม้ไม่เหลือมากมาย แต่ฉัน พร้อมจะใช้เพื่อเธอ เหมือนหัวใจฉันถูกกำหนดไว้ให้มีอยู่เพื่อรักเธอแม้มันอาจไม่ถูกกำหนดไว้ให้เธอได้มารักกัน เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ รักที่ฉันให้ไป เชิญที่ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจทำไมเสียดายชีวิตนี้ได้เจอ ได้รักเธอทุกคน ต่อใจ แม้สักครั้งไม่เคย เปลี่ยนใจ ฉันไม่คิดว่าไหว ต่อให้รัก แล้วต้องทุกข์เท่าไร ก็ยอม ฉันยอมรับโดยดี เหมือนหัวใจฉันถูกกำหนดไว้ให้มีอยู่เพื่อรักเธอแม้มันอาจไม่ถูกกำหนดไว้ให้เธอได้มารักกัน เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ รักที่ฉันให้ไป เชิญที่ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจทำไมเสียดายชีวิตนี้ได้เจอ ได้รักเธอก็พอ
เสียงหรือบันทึก
เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจเธอ รักที่ฉันให้ไป เชิญที่ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจทำไมเสียดายที่ได้ใช้หัวใจ กับการได้รัก เธอ
เตรียมสิบกว่านี่อย่างแย่งกันนะสู
ผู้ว่าไงวะ
จักแล้วไปพูดดิ เกี่ยวยังกู
เสียงจังหวะ ของเขาไปซอยกัน <laughs> มา เมื่อกี้ถือดิ <laughs> ยิ้มขึ้นมายังวะ เสียงหลง เสียงหลง บ่รู้มองหยัง